สวัสดีครับ จากราชบุรีเกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราก็จะมานะครับทำคลิปให้ลูกค้านะครับ พอดีลูกค้าจากบางช่องทางนะสอบถามว่ารถพรวนดีเซลนะครับ ก่อนจะซื้อเนี่ย ต้องตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เราก็เลยแจ้งไปว่าทางเรานะครับ ก็ทำ step นี้ step นี้ step นี้นะครับให้ ทีนี้พอเรามีเครื่องเราตรวจเช็คเราก็เลยมาทำคลิปให้ดู สิ่งแรกเลยนะครับรถพรวนเก่าญี่ปุ่น ให้ผมจะมองให้โฟกัสที่เครื่อง เพราะมันคือ ตัวต้นกำลังไอ้ส่วนยางหรือความสวยหรือพวกใบพรวนอะไรต่างๆนะครับ มันคือองค์ประกอบที่มันผ่านการใช้งานมานะครับ ก็คือไอ้ตรงนั้นก็คือสามารถทำสีได้ แล้วแต่ร้านนะครับ ยางเปลี่ยนได้ ใบพรวนเปลี่ยนได้ ชุดบีบลงบีบเลี้ยวนะครับ ไม่มีปัญหาทีนี้เรามามองที่เครื่อง หลักๆก็คือ เครื่องหนึ่งตัวนะครับ สิ่งที่ต้องเช็คก่อนซื้อไปใช้งานก็คือ น้ำกรองโซล่านะครับ เปลี่ยนหรือยัง เพราะว่ามันก็คือตัวดักสิ่งสกปรกจากถังน้ำมัน ถังน้ำมันมาจากญี่ปุ่นอาจจะมีสนิม อาจจะมีตะกอนตะกันนะครับกรองโซล่านี่ก็สำคัญ ถ้าเกิดมันตันน้ำมันโซล่ามันก็จะไหลไปที่หัวฉีดไม่ได้นะครับ 2น้ำมันเครื่อง จากที่ผมทำมานะครับ น้ำมันเครื่องมาจากญี่ปุ่นไม่มีใช้งานได้เลยนะครับ ต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ1สกปรก2ดำแล้วก็เหนียว ไม่มีสารหล่อลื่นแล้วก็ขี้ตะกอนเยอะเพราะถ้าไม่เปลี่ยนนะครับ พวกซีพวกข้ออะไรต่างๆเดี๋ยวมันก็จะสึกหรอนะครับ ก็คือลูกค้าก็จะ เดือดร้อนนะครับ ทีนี้3หม้อน้ำน้ำยาหม้อน้ำเราก็ตรวจเช็คนะครับ ถ้าเป็นน้ำเปล่า ญี่ปุ่นน้ำเปล่ามาแล้วก็ถ่ายแล้วก็ใส่น้ำยาหม้อน้ำไปนะครับ ส่วน จุดไคลแม็กมันอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งมูเล่ซึ่งลูกค้าไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ มันจะต้องถอดมูเล่ออกมาตรวจเช็ค ถ้าเป็นมูเล่ถ้าเป็นแค่สายพานพัดลมนะครับ มันถอดได้นะครับ มันไม่ติดได แต่รุ่นที่มีไดนะครับ มันจะติดจุดนี้นะครับ แล้วก็ พอเราถอดมูเล่ออกมา มันจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ทีนี้สิ่งที่ควรจะเช็คเลยซีลข้อนะครับพอหลังๆมานี่เจอคือซีลข้อรั่ว น้ำมันมันออกนะครับ คือทีเนี้ย ตามอายุของมันคือมันแข็ง นะมันแข็งตัวน้ำมันมันก็ซึมทีนี้เราก็ไปซื้อมาใหม่มาเปลี่ยนนะครับ ซึ่งพวกเนี้ย E ตระกูล E ญี่ปุ่นมันก็คือ ET บ้านเรานะครับ อะไรตรงกันเนี่ยครับ part ก็ part คูบูต้านะครับ ไม่มีปัญหา ส่วนสายพานนะครับ ผมเคยย้ำหลายคลิปแล้วว่ามันต้องเปลี่ยนทุกครั้ง เพราะว่ามันไม่สามารถใช้งานได้เพราะมันหมดสภาพ เพราะ พอมันมาสายพานมันหย่อนนะครับ พัดลมตรงนี้มันจะทำงานไม่เต็มที่พัดลมระบายความร้อน นี่นะครับ นี่ พอเราเจอปัญหาเราก็เปลี่ยน <coughs> แล้วก็เปลี่ยน ทีนี้สรุปก็คือกรองโซล่าน้ำมันเครื่อง น้ำยาหม้อน้ำซีลข้อแล้วก็สายพานพัดลมก็5จุดนะฮะส่วนสีสันอะไรแล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่ร้านนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะชอบว่าชอบเดิมหรือชอบทำสีสวยๆสีสเปรย์พ่นอันนั้นอยู่ที่ลูกค้านะครับ แล้วก็ส่วนทางเรานะครับก็พอเราทำนะเราก็จะเช็คพวกนี้ครับความลื่นคลัตช์ตรงนี้ครับ ส่วนยางอะไรนี่คือสีพวกนี้เราก็ปล่อยธรรมชาตินะครับคือเราก็ขายย่อมลงมาหน่อยบางทีเราขายลูกค้าซื้อไปใช้งานเขาไม่ได้ติดใจว่า มันเป็นเก่าญี่ปุ่น ก็คือขอให้ระบบมาใช้งานได้เราก็ happy เราก็ขายแล้วครับ นะครับฝากไว้นะครับว่าจะซื้ออะไรก็สอบถามให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนเรื่องอะไหล่นะครับท่านก็ถามให้ดีนะครับว่าอะไหล่มีไหม มีนี่คือหมายถึงว่าต้องซื้อที่เขาคนเดียวหรือ ซื้อ local ได้ทั่วไปก็คือใน Lazada ศูนย์คูบูต้าหรือสั่งออนไลน์นั่นคือมันเป็นอะไหล่ที่ลูกค้าไม่ต้องผูกติดกับร้านนะครับคือซื้อได้ทั่วไปอย่างเนี้ยพวกสายพานซีลโซล่า ลูกค้าเข้าออนไลน์หรือมีร้านใกล้ๆก็เข้าไปซื้อได้เลยครับไม่มีปัญหาอันนั้นเขาเรียกว่าอะไหล่มีอะไหล่ local คือ support ทั่วไปแต่ถ้าบอกว่ามีอะไหล่แล้วต้องถูกบังคับด้วยจากร้านเนี่ยครับไอ้นั่นก็ให้ลูกค้าพิจารณาเป็นพิเศษว่าหนึ่ง มันเป็นอะไหล่ที่ค่อนข้างจะหายาก แล้วก็ หาซื้อไม่ได้ต้องผ่านเขาเท่านั้นนะครับ ต้องฝากไว้นะครับเพราะว่า เงินของท่านท่านก็ตัดสินใจให้ดีนะครับผมขอบคุณครับ